เอาล่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Valorant Classroom แนะนำจุดกระโดด Raze นะครับ วันนี้จะเป็นคิวของด่าน Split แต่ว่าเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันนะครับ ฝากคนที่ดูอยู่ตอนนี้ฝากกดไลค์ผมหน่อย แล้วก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับ ก็ฝากกด Subscribe ผมด้วย เดี๋ยวเราไปเริ่มเนื้อหากันครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากฝ่ายบุก site A ก่อนเลย site A มีจุดกระโดดตอนเราบุกเนี่ยตรงไหนบ้าง มา จุดที่หนึ่งก็คือกระโดดขึ้น ramp จุดที่สองคือกระโดดเข้ามาหาคน push เล่นจังหวะเร็ว จุดที่สามคือกระโดดขึ้น tower จุดที่สี่คือกระโดดเข้ามาตรง elbow แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับ เป็นกระโดดเข้ามาเคลียร์ back site มา เดี๋ยวเรามาเริ่มจากจุดแรกเลยดีกว่าครับผม จุดแรกก็คือกระโดดขึ้น ramp ให้เรามายืนอยู่บนกล่องเนี้ย ลูกแรกนะครับ โยนไปบริเวณข้างหน้านี้ แล้วก็กระโดดไปตรงๆ แต่พอเรากระโดดมาตรงๆแล้วใช่ไหมพอเราพ้นขอบเนี้ย ให้เราโค้งไปทางซ้ายเพื่อที่จะเตรียมกระโดดขึ้น ramp ไปตรงๆนะ มันจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ไม่ได้เป็นวันนี้ อ่ะแล้วคราวนี้เราไม่ควรกระโดดมาคนเดียว จะต้องมีเพื่อนมาจ่าย skill ไม่ว่าจะเป็น flash หรือ blind บริเวณ ramp ด้วย โอเค มาจุดสอง จุดสองที่เดิมเลยเรายืนตรงนี้ แต่ว่าเราจะขว้างระเบิดมาไว้ข้างหน้าตรงนี้ ลูกแรกให้ไปตรงๆเหมือนเดิม แบบนี้ แต่ว่าพอพ้นขอบก็คือให้เลี้ยวซ้ายเหมือนตอนที่เราจะขึ้น ramp แต่เราจะไม่หันซ้ายสุดเหมือนไปทาง ramp นะ มันจะเป็นอย่างนี้ แบบนี้ จุดที่สาม จุดที่สี่ จุดที่ห้าเนี่ย จะต้องมี smoke ร่วมด้วยแล้ว ก็คือจุดที่สามจะต้องมี smoke ปิดตรง elbow ก็คือปิดให้โดน elbow แล้วก็ปิดให้โดนประตูตรง ซี ที แล้วก็เช็คใน site เราจะโดดขึ้นข้างบน tower ไง เนี่ยเราก็มาพ้นตรงนี้ใช่ไหมมาอยู่แถวๆเนี้ย มาอยู่ข้างหน้าทางเข้าประตู A แล้ว แล้วก็ขว้าง Blast Pack ไปตรงๆ แค่นี้เอง แล้วก็กระโดดขึ้นมาเคลียร์ ramp เอ้ย แล้วก็กระโดดขึ้นไปเคลียร์ tower เดี๋ยวดูใหม่ทีหนึ่งขว้างขว้างไว้ตรงนี้ก็ได้ เซตนี้ แบบนี้ ต่อไปจุดสี่ จุดสี่เราต้องขยับเข้ามาหน่อย แล้วก็กระโดด Blast Pack ตรงนี้ แบบนี้ จุดที่ต้องปิด smoke มีตรงไหนบ้างก็คือปิดตรง tower แล้วก็ปิดตรงประตู ซี ที แต่ว่าไม่ต้องปิดโดนตรง elbow คราวนี้ก็ให้เพื่อนสแกนเช็คในใน site แล้วเราก็กระโดดมาแบบนี้ อ่า ต่อไปจุดที่ห้าคือกระโดดเข้า site ให้เราอยู่ช่วงนี้ ช่วงแถวๆตรงนี้ แล้วก็วาง Blast Pack ไว้ตรงกลาง ปุ้ง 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 ถ้ามีแฟดเพื่อนมาก่อนแล้วโดนศัตรู หรือว่ามี blind ของ Omen หรืออะไรก็ตามที่ทำให้ศัตรูเสียการมองเห็นนะเราจะได้เปรียบเพราะว่าเขาจะยิงเราไม่โดน เดี๋ยวมาเริ่มใหม่ตั้งแต่จุดแรกนะ จุดแรกคือกระโดดขึ้น ramp ขว้างไว้แถวนี้ แบบนี้ จุดสอง กระโดดลัดเข้า A main เลย กระโดดเข้าลัดเข้า site ขว้างไว้ตรงกลางนี้ แบบนี้ จุดสามคือกระโดดขึ้น tower วางไว้ตรงเส้นนี้ แบบนี้นะ จุดที่สี่กระโดดเข้า elbow วางไว้ตรงนี้ แบบนี้ จุดที่ห้าคือกระโดดเข้า site วางไว้ตรงกลางนี้ ตรงเส้นนี้ แล้วก็ปรูดปรูดปรูดโอเคสำหรับบุก site A จุดกระโดดผมก็จะมีแนะนำประมาณนี้ที่เป็นจุดใหญ่ๆ เดี๋ยวไปเจอกันบุก site B ครับผม โอเคครับ มาต่อบุก site B บ้าง มีจุดไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะเริ่มจากบุก mid ก่อนเลย ก็คือ mid to B ก็คือบุกทาง mid แล้วเข้าไปทาง tower B และไหลเข้า site B ต่อ อ่ะ จุดกระโดดมีจุดเดียวก็คือกระโดดขึ้น tower แบบนี้กระโดดตรงๆเลย กระโดดไปตรงๆเลย แบบนี้ คราวนี้เราจะกระโดดขึ้นไปคนเดียวหรอ ไม่ใช่แน่นอนนะครับ สิ่งที่เราต้องเดินมาโซน mid ก่อนเลย เพื่อนต้อง smoke ตรง vent แล้ว ตรง top mid อะเพื่อนเราจะต้องมีตัว blind หรือมีตัวแฟดอย่างที่ดีคือ Omen เหมือนเดิม ให้ Omen มายืนตรงนี้ ping ขึ้น tower ถือถือ blind ไว้ เตรียมพร้อมที่จะ blind ขึ้น tower แล้วเราก็เซตให้เพื่อน set smoke ตรงนี้ เราก็มาโซนตรงนี้ เช็คให้แน่ใจว่าขวาเนียนไม่มีโดยการระเบิด อ่ะ ไม่มีแล้ว เราให้เพื่อนกด blind พร้อมกับเราวาง Blast Pack ก็คือ เราจะบินแล้ว blind เพื่อนก็ blind มาแล้วเราก็บินตาม blind มาแล้วก็ยิงฟรี คนที่อยู่บน tower จะโดน blind ทุกคนไม่มีใครไม่โดน เป็นบุกข้างหน้าบ้าง บุกข้างหน้าเนี่ย จุดประสงค์เราคือกระโดดมาเพื่อเข้าใน site ไม่เหมือน A ที่กระโดดมีขึ้น tower ด้วย เพราะผมจะไม่แนะนำให้กระโดดขึ้น tower ให้แนะนำคือกระโดดเคลียร์ใน site ไม่ว่าจะเป็นกระโดดขึ้นมาบนกล่องนี้ เช็คอินเช็คใน site back site ฝั่งซ้าย กระโดดเข้ามาทางขวาตรงที่วาง spike หรือว่ากระโดดเลี้ยวมาทางนี้เพื่ออ้อมมาฝั่งตรงตรงหลังกำแพงนี้ โอเค มาเริ่มจากกระโดดขึ้นบนบนนั้นก่อนเลย วาง Blast Pack ไว้บริเวณตรงกลางนี้ พุ่งไปตรงๆ ลูกสองหันหันหน้าขึ้น แบบนี้ไม่ยาก ขอให้เพื่อนใช้สแกนหาข่าว หรือว่าใช้แฟลชส่งอะไรให้เรา ต่อไปกระโดดเข้ามาตรงที่วาง spike เหมือนเดิมวางไว้แถวๆกลางๆ แบบนี้ ต่อไปคือกระโดดขึ้นกล่องบนนี้เหมือนเดิม ล็อกไว้ตรงกลาง วาง spike ไว้ตรงกลาง อ่ะตรงเส้นนี้ก็ได้ แล้วก็แบบนี้ หรือว่ามีอีกทางนึงคือกระโดดไม่ต้องขึ้นกล่อง ก็คืออยู่ตรงกลางนี่เหมือนเดิม กระโดด แบบนี้แล้วมาตลบฝั่งนี้แทน บุก site B ก็จะมีประมาณนี้ก็คือข้างบนนี้กระโดดเข้ามาที่ plant กระโดดขึ้นมาบนกล่อง หรือว่ากระโดดเลี้ยวซ้ายมาทางนี้ โอเคสำหรับบุก site B และ site A ก็จะมีที่ผมแนะนำและใช้บ่อยๆ และเห็นผลก็คือจะมีประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปฝ่ายกันบ้างครับผม โอเค ต่อไปเรารับหรือฝ่ายกัน ผมจะเริ่มจากจุดกระโดด mid ก่อนเลยสำหรับ mid ม่านอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราจะกระโดดมาไม่ว่าจะเป็นขึ้นกล่องบนนี้ใช่ไหม หรือว่ากระโดดเลี้ยวขวามาเล่นเร็วฆ่าคนตรงนี้อ่ะวิธีการกระโดดก็คือง่ายมากๆ เราเรายืนได้ตรงไหนก็คือกระโดดถึงหมดเลย จะยืนตรงนี้แล้วกระโดดไปก็ได้ แบบนี้ แต่ว่าถ้าเราจะ ulti ก็คือกระโดด cancel animation ulti ใช่ไหม บินมาตรงๆอย่างนี้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องเลี้ยวเยอะนะครับ วาง Blast Pack ไว้ช่วงนี้ บินตรงๆ แบบนี้ แล้ว ulti โป้ง อ่ะ เอาใหม่นะ วิธีการกระโดดอันที่หนึ่งก็คือกระโดดขึ้นกล่อง แบบนี้ จุดที่สองคือกระโดด cancel ulti เพื่อไปฆ่าตรงลิงก์ B แบบนี้ สำหรับ mid กระโดดก็จะมีแค่ตรงนี้แหละที่ผมใช้บ่อยๆ เดี๋ยวมาต่อการ site B บ้าง จุดที่เคยใช้แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำอ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้ กระโดดอ้อมนะ แบบนี้ อันนี้คือจุดแรก แต่ว่าเป็นจุดที่ <laughs> ไม่ค่อยแนะนำให้ทำอืมต่อไป ส่วนใหญ่ถ้าผมเล่นเล่น B นะผมเล่น Raze ใช่ไหมผมจะมาอยู่ tower เราก็สามารถกัน mid ได้โดยการบูมแบบเช็ค คราวนี้กระโดดยังไงได้บ้าง มีหลากหลายรูปแบบ เราจะปล่อยให้เขาเข้า site ก่อน กระโดดตอน retake ก็ได้ หรือว่ากระโดดตอนขัดทีเผลอเขาก็ได้ สมมติว่าเขาเข้ามาแล้วใช่ไหม เขาจะโฟกัส site แล้วใช่ไหมเราจะเนียน เราวาง Blast Pack ไว้ข้างล่างนั้น วิ่งกระโดด มาทางนี้ ขึ้นมาบนกล่อง เล่นลักไก่อะเขาก็จะโฟกัสใน site ใช่ไหมเราก็ยิงโป้ง จุด retake สมมติว่าเขา plant ได้แล้วใช่ไหม แล้วเราจะ retake เพื่อที่จะให้ทีมเราได้เปรียบ ถ้าในกรณีมี ulti นะครับ วาง Blast Pack ไว้ตรงข้างบนนี้ แล้วก็กระโดดไปตรงๆเลย แบบนี้ เราเจอคนตรงไหนเราก็ ulti ตรงนั้น ต่อไปกระโดดไป back site นั้น บินแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ บินแบบนี้ก็ได้ โอเค แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่ง จุดเนี้ยผมว่ายากสุดเลย ก็คือบินมาแล้วก็โดดเข้า B main แบบนี้นะ มันจะยากหน่อยนะครับ อันนี้ โอเค แล้วก็สำหรับการ site B ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวไปเจอกัน site A ครับผม มาต่อกันที่ site A ฝ่ายกัน มีบุกตรงไหนบ้าง อ่า ถ้าเราบุกตอนเริ่มเกมเลยใช่ไหม ตอนเกมจะเริ่มแล้วเราจะบุกไปฆ่าเขาก็คือ เราจะบินมาและฆ่าตรง A ตรงนี้ บินยังไง ยืนบน tower ขว้าง Blast Pack ไว้ตรงไหนก็ได้แค่บนกล่องนี้ บินไปตรงๆ แบบนี้ไปกระโดดลักไก่ เราจะกระโดดไปตลบหลังเขา แบบนี้ อ่ะ ต่อไปกระโดดเข้า site จังหวะจะ retake มีกระโดดจุดไหนบ้าง ก็คือกระโดดเข้า elbow โดยการใช้ Blast Pack ลูกเดียว แค่ขว้างไปตรงๆใช่ไหมครับ แล้วก็กระโดดมาอย่างนี้ตรงๆ ต่อไปก็คือกระโดดขึ้นบนกล่องนั้น วาง Blast Pack ไว้ตรงตรงขอบประตูเลย เราเราพ้นขอบประตูเมื่อไหร่ค่อยใช้ นี่แบบนี้ แต่ว่าห้ามกดไปข้างหน้าอย่างเดียวนะ เราจะต้องกด S ย้อนกลับมาด้วย ก็คือกด S เหมือนเบรกตัวเองอะแบบนี้ แบบนี้ เพื่อให้ตัวเราตกอยู่ แล้วก็ยิงแล้วยิง หรือว่าบนกล่องนี้ก็ได้ บนกล่องนี้ก็ได้ ก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนเดิมเราจะต้องกด S นิดนึง ไม่งั้นตัวเราจะเลย แบบนี้ แต่ว่าอย่าลืมเพื่อนจะต้องจ่าย skill มา เพื่อนจะต้องมี skill ในการ blind หรือในการแฟดไม่งั้นผมจะไม่แนะนำให้กระโดด เพราะว่าเราเดินเข้าดีกว่า แต่ถ้าการกระโดดเนี่ยมันจะทำให้เราอยู่ในมุมที่เซอร์ไพรส์ศัตรูแล้วก็เข้า site ได้เร็ว เพื่อเข้าไปยิงคนที่โดนแฟดหรือโดน blind ต่อไปบินไปตรง A main เผื่อมีคนมี line up ให้เราอ่ะขึ้นไปอยู่ตรงนี้ ตรง ramp วาง Blast Pack ไว้ข้างหน้านี้ วิ่งกระโดด แบบนี้ แล้วก็เข้ามาเผื่อมีคน line up มี Brim หรือตัวว่า line up สำหรับการ site A ก็จะมีประมาณนี้นะ กระโดดเข้า elbow โดยการใช้ Blast Pack ลูกเดียว กระโดดใช้ Blast Pack สองลูกโดยการกระโดดเข้าไปใน site เราจะไม่ต้องขึ้นกล่องบนนั้นก็ได้นะ เราจะกระโดดไปโดยใช้ ulti ก็ได้นะ แบบเนี้ย แล้วก็เจอคนตรงไหนยิงตรงนั้น อ่ะโอเคสำหรับการ site A ก็จะมีประมาณนี้ครับผม โอเคนะครับ แล้วก็จบไปแล้วสำหรับ Valorant Classroom แนะนำจุดกระโดด Raze ด่าน Split ทั้งบุกทั้งรับ ถ้าใครติดปัญหาจุดจุดไหนสามารถ comment มาได้นะครับ ผมตอบให้ทุก comment แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีจุดกระโดดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถแนะนำได้ใต้ comment เพื่อเพื่อนๆคนอื่นที่ดูจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญใครที่ดูอยู่มาถึงจุดนี้ ผมฝากกดไลค์แล้วก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับผมฝากให้กด Subscribe ให้หน่อย นิดเดียวง่ายนิดเดียว กดคลิกเดียวนะครับ อย่ากดสองคลิก โอเค แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด่านอื่นครับผม